ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของ CryptoTab นะครับทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับเป็นการขุด Bitcoin นั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ CryptoTab นั่นเองนะครับตามปกคลิปนะครับมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับตรงนี้นะครับผมเลยอยากจะมาทำคลิป ชี้แจงให้ฟังว่ามันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงไปนิดนึงนะในส่วนของมือถือนะครับในคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็น referral นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนจำนวนการแนะนำเพื่อนนะครับว่าเราแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับในคลิปก่อนหน้าที่ผมลงไปเป็นคลิปอัปเดตนะครับผมในบัญชีเก่าผมเนี่ยผมทำคลิป อัปเดตบัญชีเก่าผมนะครับบัญชีนั้นนะครับผมแนะนำเพื่อนไปอยู่ที่ประมาณ 9,000 คนนะครับผม 9,000 คนแล้วก็มีคนใช้งานอยู่ที่ประมาณ200 กว่าคนนะครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบัญชีเก่าที่ผมทำตั้งแต่แรกๆเลยนะครับมันเพิ่งมาบูมตอนที่ราคาบิตคอยน์มันขึ้นนะครับในส่วนของบัญชีนั้นเนี่ยผมได้ทำการออกจากระบบแล้วผมเข้าบัญชีเดิมไม่ได้นะครับพอเข้าบัญชีเดิมเนี่ยมันเป็นในส่วนของบัญชีใหม่ไปเลยนะครับบิตคอยน์หรือว่าจำนวนการแนะนำของผมที่ผมมีอยู่เนี่ยมันหายหมดเลยนะครับหลายคนเนี่ยดูคลิปวิดีโอนั้นนะครับผมแล้วก็ทัก inbox แฟนเพจแล้วก็คอมเมนต์ในส่วนของคลิปวิดีโอนั้นมานะครับอยากจะเข้ากลุ่มในส่วนของการขุดบิตคอยน์ของผมนะครับตรงนี้มันไม่ใช่กลุ่มนะครับถ้าคุณสมัครผ่านลิงก์ของผมเนี่ยก็คือผมเป็นคนแนะนำคุณนะครับคุณก็จะ อยู่ในเครือข่ายของผมหรือว่าเป็นลูกทีมหรือว่าเป็นสายงานเดียวกันกับผมนะครับแต่บัญชีของคุณนะครับตรงการแนะนำเพื่อนนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับคุณจะต้องสร้างการแนะนำเพื่อนของตัวคุณเองนะครับผมต่อบัญชีของคุณนะครับ ถ้าผมแนะนำคุณไปนะครับตรงการแนะนำของผมอย่างเช่นผมแนะนำเพื่อนไป15คนนะครับแล้วคุณมาสมัครคนที่16ผ่านลิงก์ของผมปุ๊บนะครับตรงการแนะนำของคุณนะครับมันจะเป็นศูนย์นะครับผมมันจะเป็นศูนย์นะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้นะครับผม เราจะแนะนำเพื่อนได้อย่างไรนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับมันจะมีลิงก์ ID นะครับผมลิงก์ ID ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะตรงนี้นะครับมันจะเป็นลิงก์ให้เราคัดลอกตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อนะครับเพื่อที่จะสร้างทีมสร้างสายงานของคุณนะครับสำหรับ CryptoTab นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับเลเวลนะครับผมตรงนี้ผมอยู่ที่เลเวล1นะครับในมือถือนะที่เลเวล1นะครับอยู่ที่15คนนะครับคนใช้งานอยู่ที่6คนนะครับอันนี้ผมก็เปิดขุดเองด้วยนะครับผม การแนะนำเพื่อนดีอย่างไรนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ย มันมีทั้งหมด10เลเวลนะครับผม10เลเวลนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนเยอะ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จากเพื่อนเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของบนคอมพิวเตอร์นะในส่วนของเปอร์เซ็นต์การแนะนำเพื่อนนะครับในมือถือเนี่ยมันดูยากนะครับผม สำหรับคนยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการขุดบิตคอยน์บนมือถือนะครับสำหรับใครที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันขึ้นหน้าตาแบบนี้ไม่มีแท็บ max หรือว่าไม่มีแท็บขีดเลยนะครับในมือถือจะไม่มีนะครับในมือถือเนี่ยจะเป็นการกดขุดทุก2ชั่วโมงนะครับทุกๆ2ชั่วโมงนะครับผมวิธีการกดก็ดูตรงนี้เลยนะครับในกรอบสีฟ้านะครับกดเข้าไป นี่ครับกดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะมีกำลังขุดขึ้นมานะครับแล้วแต่เครื่องมือถือบางคนนะครับ บางคนก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 900 นะครับของผมขึ้นไปที่ 1,500 แบบไม่ได้เพิ่มกำลังขุดนะครับอันนี้ผมขุดแบบฟรีนะครับไม่เพิ่มกำลังขุดหรือว่าการเติมเงินซื้อกำลังขุดนั่นเองตรงนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เราไปเติมเพื่อที่จะซื้อหรือว่าเพิ่มกำลังขุดนะครับมันไม่คุ้มนะครับผมมันไม่คุ้มนะ โอเคนะครับก็อีก2ชั่วโมงนะครับก็มากลับมากดต่อได้นะครับผมมันก็จะวิ่งขุดไปอย่างนี้เราสามารถย่อหน้าจอแอปนี้ลงไปแล้วเราไปเล่น Facebook ดู YouTube ได้เลยนะครับมันก็จะทำการขุดอยู่เหมือนเดิมนะครับหรือเราเปิดไว้แล้วเราก็ปิดหน้าจอไว้นะครับผมมันก็ยังขุดเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้เข้าใจนะต่อไปนะครับผมจะพาไปดูในส่วนของเลเวลสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับในส่วนของหน้าจอบนคอมพิวเตอร์นะครับมันจะได้อธิบายแล้วก็จะได้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ กลับมานะครับในส่วนของระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ CryptoTab นะครับก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมคอมพิวเตอร์ใครไม่แรง ก็สามารถขุดได้นะครับผม ไม่เกี่ยวกับคอมแรงหรือว่าไม่แรงแต่ก็ขุดได้นะครับกำลังขุดก็อาจจะตามความแรงของเครื่องนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ เราไม่ต้องไปกดขุดทุก2ชั่วโมงนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนในส่วนของระบบมือถือนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นการเปิดกำลังขุดตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงขีดสีฟ้าตรงนี้ตรง off แล้วก็ max นะครับนี่ฮะ เราจะเปิดแค่ครึ่งเดียวก็ได้หรือว่าเราจะเปิดเต็ม max ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับการขุดบิตคอยน์นะครับตรงนี้เราเปิดแค่นี้แล้วเราก็เปิดหน้าเว็บไว้นะครับแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเล่น Facebook อะไรได้เลยนะครับมันก็จะขุดบิตคอยน์ให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเราไปดูที่เลเวลของการแนะนำเพื่อนนะครับผมให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับสำหรับบนคอมนะตรงนี้นะครับมันก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นเลยนะครับอันนี้ของผมมีนะครับถ้าของใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับดูตรงนี้ นะครับนี่ฮะที่เป็นรูปคนเยอะๆตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีในส่วนของจำนวนเลเวลให้เราดูว่า ทั้ง 10 เลเวลเนี่ยต้องแนะนำเพื่อนกี่คนถึงจะมีนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จากการแนะนำเพื่อนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลเวลที่1นะครับเลเวลที่1เนี่ยแนะนำเพื่อน5คนนะครับผมจะได้จากเพื่อนเนี่ย 15% นะครับเลเวลที่2นะครับแนะนำเพื่อน25คนนะครับจะได้จากเพื่อนเนี่ย 10% นะครับตามเลเวลนะครับดูที่เลเวลที่3นะครับแนะนำเพื่อนนะครับ125คนนะครับได้ 5% นะครับเลเวลที่4นะครับผมแนะนำเพื่อนนะครับ625คนได้ 3% นะครับ เลเวล5นะครับผมแนะนำเพื่อน 3,125 คน นะครับได้อยู่ที่ 2% จากเพื่อนนะครับเลเวลที่6นะครับ แนะนำเพื่อน 15,625 คนเราจะได้ 1% เลเวลที่7นะครับแนะนำเพื่อน 78,125 คนเราจะได้เปอร์เซ็นต์จากเพื่อนอยู่ที่ 0.5% นะครับเลเวลที่8นะครับแนะนำเพื่อนนะครับ 390,625 คนจะได้จากเพื่อน 0.25% นะครับ เลเวลที่9นะครับแนะนำเพื่อน 1,953,125 คนเราจะได้เปอร์เซ็นต์จากเพื่อนอยู่ที่ 0.125% นะครับเลเวลที่10นะครับ การแนะนำเพื่อนอยู่ที่ 9,765,625 คนนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้จากเพื่อนอยู่ที่ 0.0625% นะครับนี่ครับก็คือการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับรายได้เป็นแบบนี้นะครับผม ใครยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูตรงการแนะนำเพื่อนนะครับ ผมอันนี้เป็นบนคอมพิวเตอร์นะผมแนะนำเพื่อนอยู่ที่ 1,812 คนกดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้น ตามเลเวลที่เราได้นะครับเราแนะนำเพื่อนกี่คนนะครับมันก็จะขึ้น1 2 3 4นะครับนี่เป็นเลเวลที่4ของผมนะครับ แล้วก็คนที่เขาใช้งานอยู่นะครับอยู่ที่65คนนะครับจาก 1,812 คนนะครับที่เขาเล่นอยู่นะครับก็แค่65คนนะครับการแนะนำเพื่อนเยอะไม่ได้ 100% ว่าเราจะได้จากเพื่อนทุกคนที่เราแนะนำไปนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็สมัครแล้วเขาก็ไม่เล่นนะครับบางคนก็เล่นบางคนก็ไม่เล่นแค่นี้เองนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับพอเข้าใจนะ ถ้าคุณอยากได้เยอะ นะครับผมแนะนำให้เราไปแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ลิงก์แนะนำเพื่อนของคอมพิวเตอร์ดูตรงนี้นะครับก็นำไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับจะแนะนำช่องทางไหนก็ได้ Facebook Line YouTube Twitter นะครับก็ทำคลิปวิดีโอสอนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่มีแฟนเพจหรือว่ามีเว็บเราก็ไปแปะในเว็บ แปะในแฟนเพจก็ได้นะครับสำหรับวิธีการขุด Bitcoin แบบรวดเร็วนะครับแบบไม่ต้องลงทุนด้วยสำหรับใครที่เพิ่มในส่วนของกำลังขุดหรือว่าลงทุนเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มกับการที่เราจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อกำลังขุดแล้วเราก็มาเปิดขุด เราลองหักค่าไฟ นะครับค่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วมาบวกกับกำลังยอดเงินที่เราขุดได้กี่บาทนะครับเพราะว่า เรามีเงินอยู่แล้วนะครับแล้วเราเอาไปซื้อกำลังขุดมันก็ไม่คุ้มแล้วนะครับผมแนะนำนะครับทำแบบนี้ดีกว่าขุดฟรีนะครับเอาแค่เวลาที่เราว่างนะครับเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์หรือว่าเวลาที่เราเล่นคอมพิวเตอร์นะครับเราก็ขุดไปนะครับผมแค่นั้นเองนะครับง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะครับ หรืออยากได้เร็วกว่านั้นนะครับก็คือช่องทางเดียวเลยการแนะนำเพื่อนนะครับเร็วที่สุดนะครับผมเร็วมากนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะเป็นการถอนเงินขั้นต่ำเลยนะครับขั้นต่ำนะสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าขั้นต่ำดูตรงไหนนะครับ โอเคสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ขั้นต่ำนะสังเกตดูที่ตัวหนังสือสีดำนะครับที่เป็นตัวเลขสีดำนะครับ ตั้งแต่ 0.00060134 นี่ครับคือยอดจริงของเราสำหรับตัว4ตัวหลังเนี่ยที่เป็นสีเทาเนี่ย ตรงนี้ไม่นับนะครับ ตรงนี้ไม่นับ เปรียบเหมือนกับค่าเงินบาทไทยนะครับ 60,134 บาทตรงนี้ก็จะเป็นเศษสตางค์นะครับผมนี่ฮะเป็นเศษสตางค์นะครับ เปรียบเป็นเศษสตางค์แล้วกันนะครับผมจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับเราจะต้องมีตรงนี้นะครับผม ดูที่ตัวเลขสีดำนะครับ เราจะต้องมีหลัก 1,000 นะครับผม 1,000 นะครับตั้งแต่อันนี้เป็น149นะครับตรงนี้ก็เลข0ตรงนี้ต้องเป็นเลข1ถึงเราจะทำการถอนเงินได้ขั้นต่ำนั่นเองนะครับเข้าใจเนาะไม่ยากนะครับยอดเงินรวมทั้งหมดนี้นะครับกี่บาทนะครับให้เราดูที่ยอดดอลลาร์ตรงนี้นะครับ USD นะครับ22 ดอลลาร์นะครับผมสำหรับตรงที่มันเป็นเส้นสีส้มตรงนี้ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นยอดเงินต่อ1 Bitcoin นะครับ1 BTC นะครับอยู่ที่ 37,527 ดอลลาร์นะครับก็ไปคำนวณดูว่ากี่บาทไทยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็ทุกคนน่าจะเข้าใจที่ผมอธิบายไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ